ครับวันนี้เรามาพบกับออยอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำน้ำตกหมูกินกันนะครับ ไม่ใช่ผมอะ ผมเป็นคนย่างแต่แม่เป็นคนทำนะครับ บอกเลยว่าผมชอบกินน้ำตกตอนเย็นมาก ซึ่งแม่ทำอร่อยมากนะครับเนี่ยก็ทำกินตอนเย็นนะครับ บรรยากาศมันได้มากเลยนะครับ ส่วนใหญ่ผมทำน้ำตกก็จะทำกินตอนเย็นอะ บรรยากาศมันควบคู่กันนะครับ ตอนนี้กลิ่นก็เริ่มหอมแล้วใกล้แล้วนะครับ นี่ก็บรรยากาศบ้านผมนะครับ สดชื่นมากเลยนะครับ แล้วก็ทำการย่างไปเรื่อยๆนะครับ
ใกล้สุกแล้วลูก
ใกล้ ใกล้แล้ว
อีกนิดนึง
ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับนี่หน้าตาอันสวยงามของมัน โอ้โหเมียสาวน้อย <laughs> ผมชอบกินน้ำตกเพราะจุดเด่นมันอยู่ตรงมันนะครับ คือมันมันอร่อยอะแล้วก็เป็นรสชาติของน้ำตกอีสานชอบกินด้วยแหละ ก็ขอขอบคุณพี่ๆที่ติดตามผมด้วยนะครับ มีกำลังใจขึ้นเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวก็ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันเผื่อแบบคลิปหน้าจะมีอะไรมาถ่ายอะไรประมาณนั้น บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับที่ติดตามผม จะไม่ทำให้ผิดหวัง ก็ได้แบบนี้นะครับ ก็พอละ เดี๋ยวเราไปให้แม่ทำต่อกัน เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะครับ
ไปกันเลย
อันดับแรกทำอะไรครับแม่
หั่นหมูก่อนหมูที่เราย่างเมื่อกี้เนี่ยลูก
อ๋อ เดี๋ยวสิ่งที่ใส่ลงไปในน้ำตกนะครับ
แล้วแม่ทำ
คือมีชีใบเลื่อยนะครับ แล้วก็ ต้นหอม แล้วก็มีสาระแหน่นะครับ แล้วก็มี ใบมะกรูดใส่เพิ่มความหอมนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะ
อย่าลืมมะนาวนะลูก
แล้วก็ มะนาว อันนี้ขาดไม่ได้ ลืมไม่ได้เลยนะครับ นี่
เดี๋ยวแม่ก็หั่นหมู
แล้วก็
หั่นหมูต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆบางๆอย่างเงี้ย
แล้วก็แตงกวาของกินกับนะครับ
เนี่ยหมูหมูที่หั่น ก็จะประมาณนี้ ดูนะลูก ยกมาดูเลย หมูทำน้ำตกเนี่ยคือต้องหั่นบางๆลูก เป็นชิ้นเล็กๆบางๆเนี่ยมันก็เหมือนจะสุกแล้วเห็นไหม
แต่ความจริงมันยังไม่สุกใช่ไหม
ใช่ มันข้างในมันยัง ยังไม่เท่าไหร่ เราต้องไปรวนน้ำร้อนอีกทีนึง มันอร่อยเนื้อ เนื้อทำน้ำตกต้องเป็นแบบนี้นะ ถึงจะอร่อย
จุดเด่นของน้ำตกก็คือมันนะครับ
ถ้าขาดมันก็หมูมันก็จะแห้งๆไป
ใช่แล้ว
เวลานั้นมันก็จะไม่ฉ่ำเวลาเรากิน อืม
ตอนนี้ก็หั่นเสร็จแล้วนะครับ
จะเสร็จแล้วลูก
จะเสร็จแล้วนี่
นิดเดียว เอาหม้อที่ทำน้ำตกให้แม่หน่อยดิหม้อเล็กอะ
จะใช้เป็นหม้อนี้
เอาเลย ใช้หม้อก็ได้
ไม่ล้างก่อนเหรอ
แม่เอาหม้อหนึ่ง ล้างอะไรอะ
ล้างหม้อ
หมาหม้อเพิ่งล้าง
<laughs>
เสร็จ แล้วเติมเติมน้ำเปล่าเอาน้ำเปล่ามาให้แม่ลูก น้ำเปล่ามาให้แม่
ใส่น้ำเปล่าลงไปเยอะไหมครับแม่
หืม
ใส่น้ำเปล่าลงเยอะๆใช่ไหม
เยอะอยู่ลูก ก็ไม่เยอะ พอ มา
เดี๋ยวลอง
มันก็ได้หน้าตาแบบนี้นะตัวนี้
เดี๋ยวเราก็จะทำให้หมู มันสุกนะครับ มันยังไม่สุกดีนะครับ
เติมน้ำนิดนึงแต่ก็ไม่ต้องถึงกับเยอะมากนะลูกเวลาทำเดี๋ยวแม่ก็เหยาะรสดีใส่ลงไปนิดนึง เหยาะรสดีนิดนึงเพิ่มความเค็ม แล้วก็ใส่เกลือเหยาะลงไปหน่อยนึง
เมนูนี้เป็นเมนูที่ผมชอบกินนะครับ เวลาวันไหนที่แม่หยุดเลยมาเนี่ยผมจะชอบให้แม่ทำเมนูนี้ให้กินนะครับ
ได้อันนี้ที่แม่ใส่ลงไปก็จะเป็นเกลือนะลูก คือถ้าเราทำเองเราเราชอบเนื้อแบบไหนเราก็เลือกได้เลยคือชอบมันน้อยเราก็เลือกที่มันน้อยมาทำ ถ้าชอบมันมากก็คือเราก็เลือกได้อะเข้าใจไหมแต่ถ้าสั่งที่ร้านก็คือมันสั่งเขาไม่ได้ไงลูก
ใช่แล้ว
ทำเองมันก็จะนั่นกว่าเกลือก็เพิ่มความนัว เกลือมันจะเค็มนัว เราไม่ต้องรวนให้มันแห้งมากนะให้มันแค่ว่าสุกแล้วก็จบเลย มันเดือดนิดนึง
ก็รวนเสร็จแล้วนะครับ อันดับต่อไปทำอะไรต่อครับแม่
คนให้มัน เห็นไหมน้ำก็จะประมาณนี้นิดนึงให้มันมีน้ำหน่อยหนึ่งแค่ประมาณนี้แหละ อย่างนี้มันก็จะร้อนๆอยู่นะ เติมน้ำปลาเลย กะปริมาณเรา น้ำปลานิดนึงแต่อย่าเพิ่งเติมมากก็คือว่าเวลานั้นมันก็ ลดไออะไรนะ
อีกหนึ่ง
ผงชูรสนิดนึง แล้วก็จะเป็นมะนาว ไม่ได้ฝานมะนาว
มะนาว สิ่งที่ขาดไม่ได้ ถ้าขาดแล้วน้ำตกคุณไม่มีวันอร่อย
มะนาวเราก็ หอมเลยทีเนี้ย ใส่มะนาวลงไปละ โอ้น้ำมะนาวเยอะนะเนี่ย
หอมมากเลย น้ำลายไหล
ลูกหนึ่งก่อนลูกมะนาว ถ้าเปรี้ยวไม่พอเราก็ค่อยเติม ทีนี้เราก็จะใส่ข้าวคั่ว คั่ว แล้วก็พริกป่น ออยเอาเผ็ดไหมลูก
ไม่ต้องกลาง
บ้านเราก็คือข้าวคั่วเราก็จะไม่ซื้อนะก็คือจะคั่วเอง
เอาเอง
ค่อยหอม
อืมหอมมากเลยอ่ะตีจมูกเลยอะ
เสร็จแล้วขอชิมหน่อยนะคะ ได้ละเดี๋ยวทีนี้เราก็จะไปเตรียมต้นหอมกัน
ระหว่างนี้เดี๋ยวผมล้างผัก ให้แม่นะครับ ถึงว่า ก็ล้างให้สะอาดนะครับเผื่อมันมีขี้ดินติดอยู่
ออยชิมดูยัง
ยังเลย
ระหว่างนี้เราก็เติมได้เลย ว่าเราชอบเค็มชอบเปรี้ยวค่อยเติมผัก เพราะถ้าเอาผักใส่ตอนร้อนๆนะผักมันจะเหี่ยวเราต้องปล่อยให้มันเย็นนิดนึง
แล้วใส่มะกรูดต่อเลยไปหั่น
อืม
ใส่กี่ใบครับเนี่ย
สองสามใบก็ได้ใบมะกรูดด้วยอืมใบมะกรูดเราไม่ต้องใส่เยอะลูกมันแค่ให้ความหอมเฉยๆ
สามใบนะ
เดี๋ยวถ้าใส่เยอะมันจะขมถ้าใบมะกรูดอ่ะ
อ๋อ
ใช่ เฮ้ยแม่ลืมบอกต้องมีหอมแดงด้วยนะลูก
โอ้แฟลมาซี่
หอมแดงด้วย เดี๋ยวแม่ล้างหอมแดงให้
หั่นเหมือนกัน
หั่นเหมือนกัน
อ๋อ เสร็จละ
โอเค
รู้สึกเหมือนนิ้วจะขาดทุกทุกทีเลย เอาใส่จานนะครับนี่ ใบมะกรูดใส่เลยนะ
อืมใส่ลงไปรวมกันเลย เดี๋ยวรอหั่นต้นหั่นหัวหอมให้แม่หน่อยนึง
เดี๋ยวรอหั่นหัวหอมที่แม่ล้างก่อนนะครับ มันจะประมาณนี้
หัวหอมเอามาจาก ไม่นั่น หอมมันลูกเล็ก ต้องใช้หลายลูกหน่อย หอมแดงก็ขาดไม่ได้นะลูก
อ๋อขาดไม่ได้เหมือนกัน
ใช่แต่แม่ลืมเมื่อกี้ <laughs> ลืมบอก
<laughs> มันช่วยด้านอะไรเหรอทำไมถึงขาดไม่ได้ครับเนี่ย
มันก็จะ ไม่รู้ว่าน้ำตกมันต้องใส่หอมแดงไม่งั้นน่ะมัน มันมันเหมือนมันขาดอะไรอ่ะหอมแดงต้องใส่ไง
อ๋อ
ก็ใส่มาตั้งแต่ไหนแต่ไร
หั่นหัวหอมก็ระวังตานิดนึงนะครับเดี๋ยวแสบตา
ออยแสบยังละ
เริ่มเริ่มใกล้จะแสบแล้ว เอาหน้าใกล้ไปนิดนึงนะ
หนูก็อย่าก้มขนาดนั้นดิลูกมันก็ไม่ ระหว่างนี้หนูชิมให้แม่หน่อยดิ มันได้ยังรสชาติ
อืมอร่อยแล้ว
เพิ่มเค็มเพิ่มเปรี้ยวอยู่ไหม
พอดีเด็ดเลย
โอเค
ใส่ผักมันจะแบบ very good อะ
รสชาติได้แล้วหนูก็ใส่เลยลูกใส่ต้นหอมให้แม่เลย
รสชาติได้แล้ว ก็ทำการใส่ผักลงไปนะครับ
ใส่หอมแดงเลย
วันนี้ยุงเยอะ วันนี้ยุงเยอะไหมแม่
อืม เยอะดิ
โดนกัด
กัดขาไง
กัดมากเลย ใส่ลงไปนะ
เออ โอเคอ่ะคนหนูก็คนได้แม่
เราก็จะคน
หัดทำไว้ต่อไปจะได้ทำให้แม่กินบ้าง
เรียบร้อย หน้าตา นะครับ
เสร็จแล้วนะคะแม่ตัก
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราใส่จานไปกินกันเลยนะครับ
อ่ะจานลูกใส่จานนี้เลย
ใส่จานครับ
โอเคใส่เลย เยอะๆเลย เดี๋ยวนะแป๊บนึง
นี่ ว้าว นี่ดูครับนี่จานมัน ดูสิ โอ้โห กินปั๊บขึ้นสวรรค์เลยนะเนี่ย ผมจะมากินให้ดูนะครับ ว่าอร่อยแค่ไหน ข้าวเหนียวร้อนๆเลยแบบ แซ่บแน่นอน ขอใช้มือนะครับ ว้าวเดี๋ยวจะ
ข้าวเหนียวไม่ใช้มือแล้วใช้อะไร
ใช้ช้อนก็ได้อะ นี่ครับนี่คือ อืม อร่อยนะคุณผู้ชม อันนี้จิ้มน้ำนะครับ อ๋อคำสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมไปกินกับพ่อแม่ต่อนะครับ นี่ครับ กินกับแตงกวา สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากพี่ๆกดติดตามกด ไลค์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ